สบายดีสวัสดีพี่นอ้องวันกนลับมาพบพาอกับบ้านน้อยเก่าเมื่อเนี่บาน้อยอยู่ที่บ้านหน้าเมกเนาะหน้าเมกบ้านหน้าเมกเมือ,คองคงมเสดน,นแข่งสรารวันเมื่อนี่บาน้อย,าอยอามาเด่นบุญที่แรกเห็นาเด่นบุญบา้านทาให้บ้านหนองกอะเนาะแต่ว่าหลังจากกินกับปุ่นบ้านหนองกอะแล้วก็เลยแบะมาเดินบา้านหน้าเมกเลยมากับกิมงานเนาะ ทีมงาน,นอีดีเฮากกคือไอ่ซุปบอบบี้แล้วการน้องอันสี่คนพี่น้องมาเหมือนกัแต่ก็ซึ่งได้มาเฟอยยุบันนั้นมีกับมีมูพี่นอ้องมูบารยายเนาะคนหัวจัางนี่แหละเพื่นส่วนมาเด่นเพื่อนมูเขงเหิือนนี่มากินข้าวปุ้นซึ่นทางในนี่แหละเป็นบ้านบ้านไทยกับโมผู้พี่นอ้องเลยมูพามาเนาะแต่พี่ฟูซาเขาจะกินข้าวปุ้นอยู่หันเนาะเจ้าบารายสิบไปเบิงึงซา,าวบ้านนามิกเนาะ ผ่านน้ำเม็กดูว่าบาทท้านแถวนี้แหละเดี๋ยวให้เบิงึงบรรยากาศรอบๆนี้โอบ้โอบา้บานหมู่บ้านนาเมก็กเป็นธรรมชาติดีไร้ลายพี่น้องโอ้ว่าเสียงเพลงสิได้ยินจะบอกเนาะ,ะอย่าว่าติดดีกับซิดนะนะจะเข้าคลิปต้องฝึกกันบ้างนนะึ่งนี่พี่น้องมาเบิงึงอันนี้ซื่อยังซื่อยั้งจ่อซื่อเต้าเนาะฮะเต้า เพิ่นเป็น FC เนาะเอฟซีวาน้อยเพิ่นอ,นอยู่บ้านหน้าเมกนี่นะส่วนไปกินข้าวปุ่นนี่น้องเอ้วยส่าวาน้อยก,กินข้าวปุ่นเพื่อนนั่งนี่แล้วว่าสิไปเด่นเพื่อนเจ้าเดอเอ้อขอบใจหลายๆเด้อเจ้าน้อยให้น้องกล่องพาไปไปอะไรนะเอออนี้อันนี้มีผู้ช้าตัวบ้ามีานะผู้ช้า <laughs> ไปกันแล้วเนาะขอไปเบิ่งถางไหนกันเลย มาแล้วเห็นวะเกาะสัมผัสคนแห่กันเลยอันนี้มันมูมาน้อยเนาะสวัสดีสวัสดีสวัสดีสื่อจะนั้นเกาะซื่อไวสื่อบาไวาน้องเมือนี่เพินพ่นบาน้อยทางค้าเพิ่นเมื่อนี้เพิ่นก็ได้ชวนมาเดินเขื่อนมูพี่น้องมากินข้าวปุนนะ่นเนาะแล้วก็น่ๆนนที่ด้เจอกันพี่น้องเลยเบิ่งชุดก่อนเห็นเ<ม>พิ่นไปบา้านบาน้อยเนาะไปบ้านไปถไปเห็นทีมน้กัน ซื้อซิไม่ใช่จุดี่าถัดโม่พอมาน้อยพอมาน้อยตีลบเลยอ่ามันไปปากซองไปปากซองตอนนั้นพี่น้องนี่อันนี้กระชิมเลนผุช้าเนาะจะไปนี่ชื่อยยังเนาะชื่อออชื่อออผุช้าเบาไว้แต่ว่าแมงี้ยเอ้ยมันมันที่งานจริงๆโอ้คิมีหน้าโตะอ่ะอางเขาไปสัมผัสคนต่อไปกันเลยเนาะ บ่าเพิ่นถามซื้อถามเสียงไนี่แหละซื้อ,อยัางน้อซื้อพ่องซื้อพ่องสาวพ่องบ่อันจักปีเลยอันอยู่จักปีสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดปียังเหี้ยนอยู่มั้งออกแล้วออกแล้ว,ออลวโอ้คนแถวนี้เขาจับส่วนน้าเจ้าบ่ค่อยได้เหี้ยนอยู่หรอกเขาจะออกเห็ดเบี้ยงเนาะเห็ดมันสถานะดิโสดหรือมีแฟนดิโสดอ๋อ <c oughs> ทีมงาน เอาเดี๋ยวไปมึงทำงาน,นในที่โห่ใช้คอนในที่แล้วโสดอ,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 อยังโสดเนาะอยู่น้องเนาะมีชีวิตจีบได้อยู่น้องมาคนต่อไปกันขออนุญาตเด้อสบายดีสบายดีซื้ออย่างนอ้อซื้อรีซื้อรีโดยปัจจุบันนี้ยังโสดอยู่บ้างหรือว่ามีแฟนอะไร แต่ก่อนเคยมีเดี๋ยวนี้บวอินเลโอ้ยแต่ก่อนเคยมีเดี๋ยวนี้บวอินแล้วมาเป็นยังคือบวอินกับความหักเดือนเพราะว่าเขาหลอกเขาไล่ฮะเขาหลอกมวัดากาลงดวยแาต้องการหแอน่ว้าว่าไาต้งารหัแจะฝแม่หักแเปนอจัย ดอกร่วงปานสาวเพาะนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะมีแต่คนดอกร่วงเพิ่นเพิ่นมาเจ้าดอกร่วงข่อยไม่เห็นแบบนั้นเดี๋ยวน้องเดี๋ยวนี้เพิ่อนได้แบบโบอินกับความหักแบบพี้เลยถามมีคนมาจีบเลยถามมีคนมาจีบเลยเปิดใจอยู่ตอเดี๋ยวนี้กัยังบ่เปิดอยู่เก็บเก็บใจไว้ในดินซักคงไม่เจอแล้วรักแท้เพื่อนว่าอ๋อเพื่อนา เน่ยถือข้าวเจาหลอกลวงพี่น้องเลยเอ้าสูดๆเด้อจะอะไรก็ใช่มีอะไรดีเด้ทีมงานอีดีตด่แหละมาคนต่อไปครับสบายดีสบายดีเด้อมาแต่ใช้คือมาันดึกขอบุญข้าวเจาะเอาภาษางั้นแต่ต่างๆบอกว่าย่าบอกว่าอย่ากินคำโป่งคำโป่งดึกเอาภาษาเก่งใจนิดนึงเดี๋ยวเอาอย่างเนาะเอีทีมงานเอาเอาเอาถือไม้บ้านสบายดีเบ้า สบายดีพี่น้องมวลน้องพี่น้องน่ามากมือนนี่ไม่เงาตุ่มสบายดีไก่ไก่เติบได้จากบ้านเขาเนาะไก่ไก่ประมาณสักห้าหกอย่างปกติปกติกับบุญแท้หนิกับบุคอยไรมากอะไรพี่น้องเพราะว่าบุเจอดาวติโตบเคยมาแล้เสืออันนั้นเนาะมันไก่บ้านเขาเลยก็มันต่างแข็งเนี่ยแต่กัว่าน้อยหากกับอะไรพอน้องกาะเหนือแดดจังเลยมากเนาะหาวใจคนแถวนี้ก็เลยมา พอดีเพิ่นตอนหับนอกินขบุญพี่น้องเลยเพ่เอาขบุญมาเลยจีบสาวนงานหลจีบสาวนี่ไได้มาขอถ่ายหัวมันจีบถ่ายมาโดนถ่ายมาโดนสุดซ่าข้างนอกมีแต่บักลายเห็นอยู่บ้าหรข้าวกะดาากินขบุญกัน้องพี่น้องเนาะใช่เือบจะเองวะ เออไป,ไปสัมภาษณ์อะไรไปนไปเป็นสัมภับอ้าวโอ๋จะยังไงอ่ะเป็นสัมภาษณ์มื้นี้กูเถื้อก็คือบ่เคยได้สัมภาษณ์ใด๋มามือนี้ทุกความกาะเนาะเอาไปเอามาข้างนอกข่ากล้องน้ำเนเดี๋ยวสไปใส่สวัสดีสวัสดีก่อนชื่อยังเนี่ชื่อออฟชื่อออฟ สาวออฟนั่นเยงเนาะอยู่บ้านไดนอยู่นาเมิกอยูบยย่บ้านนาเมกิกอ๋อสาวบ้านนาเมกิกเนาะเอามาสัมผัสคน,นดีๆดีกว่าสวัสดีสวัสดีสื่อ,อยังเนาะสื่ออะไรโอ้ยบ้านไหนนาม,นนมิกโดยเพื่อนจับวะนี่แมนแล้วเอแาแสดงว่จาจะคล้องเพื่อนนี่แหละพี่น้องจะว่าจะว่าจะว่าจะภาพจะคล้องเพื่อนพี่น้องเพราะว่ามาก บ้น้อยมายังบ้จักว่าเจ้าของเหืออเป็นไผ่ถ่มนเจาน้าเนาะโ,โอ้ต้องขอบใจเจ้าภาพได้ไรอันนั้นชื่อ,อยังก่อดื่มนี่ยโอไลโอไลเนาะเลยโสดป้โสดโอ๋อสุานะโสดอีกแล้วพี่น้องเลยผ้า <c oughs> โดยขอบใจเดอ้อไปเพิ่นเป็นเนจ้าของบา้านอะไรพี่น้องพ่ออะไรล่ะอาย แม่จะคล้องเหยื่อเพื่อนเมื่อกันเดอร์แม่เดอร์ขอบใจไงสำหรับขอบปุ่นแบอนี้แม่เพื่อนจะคล้องเหยื่อนะไรพี่นอะโบมูจักเฮ้ยเอาปืนเ่าเลยจับเล้วเฮ้กับบรรยากาศประเพทนี้ของฝั่งลาาเขาเนาะ บุญประจำปีนี่นะคบุญเดือนสามออกมาสามคำพาะว่านี่ขจาะมีงานบุญนะครับเพ็รกะปุกกระปาดเดี่ยหยัดที่พี่นอเด่นหมูขู่เนาะคือบาบายเดี่ยวห่ามันเดีวเดเลยดี่ยวเเอาเียนเดี่วเมื่อไหร่นะกำลังเดี่ยวานนี้กำลังเดี่วานี้ปกติเพิ่ก็เห็นม้นนะ เ,เ,เลยมีเวลามาเล่นน้ากันเหดมันแล้วครับไปหาดอกแล้ววะน,นี่น้องไปเล่นทั้งหนึ่นเด้อโอเคเคเดี๋ยวมืออื่นมาสิลงหวยเศร้าลงหะไรเศร้อออาอะไรอย่างเห็ดเพลงก็เพิ่นมีอันนี้เหตุยังษ์ซีรีกับจันเต๋ออ๋อเออลราอะไรอันนั่งเอกเดี๋ยวบอกได้แล้วคนไหนได้แลยอือมาสิลงไปทายมืออื่นนี่แหละมืออื่นบอกแม่ซิมืองินเราบัตร ยั่งจังน้อยกลับไปถ่ายบรรยากาศนี่จัหน่อยถ่ายซีด ik, okay. <ไ>ีมืออื่นเนี้ยสิบางที่ก็ต้องไปนะซีเซ็นนะแบบุญญ๊บโอเคนะไม่ได้น้ำกันโโออเคเคไปถ่ายหนังซีดีรอติดตามเ้อ่เพียงเดิมไปดูต่างน้องพี่เราเนี่ยปลาซีปลาหน้อยหลายๆเนาะขอบใจขอบใจมือนี้ไปขอบใจจะภาพเล่นๆเหมือนกันลาพี่น้องท่นนี้ มาน่ยกับแม่กินข้าวปนกับเพื่อนมูหน่อยหนึ่งพี่น้องบรรยากาศมาดยางเลาะบรรยากาศในงานบุญบาทน,นาเมกเนาะอันนี้กับเชมันอยู่บัตรบาทน,นาเมกพี่น้องบรรยากาศกับมีแต่เด็กหน่อยาจะมาเด่นมาสื่อของเด่นเนาะพี่น้องเอาเจ้าหรอเดี๋ยวเด้อผู้สาวพี่น้อ,องเอ้ยเอาเจ้าของที่อนะใช่ปะ ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวตามไปอาจารย์ชวนไปเต้ดเหยียดเนาะสาวคนร้ายหลายหูรู้สึกว่าแบบบุญบาทข้าเจ้าเนาะคึกคือพี่น้องใบดุนหนุ่มสาวตุ๋นเข่าเล็กเนาะร้ายขนาดข้าเจ้าคึกคือพี่น้องเลยบ้านน้ำเมฆเนาะบ้านน้ำเมฆกับเป็นบ้านใหญ่พี่น้องนี่หลังคาเอื้อนกับประมาณ สองลอยกว่าหลังคาเหือนคนอยู่แทนะอะไรพี่น้องบ้านกษิตขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้แหละพี่น้องรอ,อ,อชมบรรยากาศตอนแรกน้องมาได้ปะจะบโกกับบ้านนอ้อยสิรอถ่ายบรรยากาศในงานบุญตอนคขำให้พี่น้องเบิ่งเนาะบรรยากาศแบบหาญะอยู่ส่วนบ,บท,ทนเนาะโอเคพ่อคำพนณาบายเด้อพี่น้องเด้อ